แต่ว่าในยุคใหม่ครับผมเป็นยุค New School ครับซึ่งเป็นยุคที่เราเน้นเรื่องของมุมกล้ามเนื้อ เป็นยุคที่เน้นเรื่องของ tempo เรื่องของจังหวะเนี่ยเยอะมากๆครับผมนะครับโดยท่าที่ผมจะสาธิตต่อไปนี้ครับผมคือท่า High to Low Cable Reverse Fly นั่นเองครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูว่าท่าทางในการฝึกเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างไรนะครับผมวิธีการนะครับคือเราจะใช้ตัวของเคเบิลนะครับผมปรับในมุมที่สูงลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับมันจะมี 2 ฟอร์มด้วยกันหลักๆเนาะคือฟอร์มแรกนะครับคือการที่เราจับตัวของเคเบิลมาเลยนะครับ ล็อกตัวไว้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการวาดตัวของเคเบิลลงมานะครับ เป็นอารมณ์เหมือนแบบเราจะฟันดาบลงมาข้างล่างอย่างลักษณะนี้ครับผมคือจับปุ๊บวาดลงมานะครับ เป็นแนวเฉียงตัด 45 องศาลงมาลักษณะนี้ครับผมปึ๊บนะครับ ในมุมนี้จะทำให้คุณสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อไหล่ส่วนหลังได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับล็อกไว้ครับจังหวะเตรียมหายใจเข้าวาดลงมาปึ๊บหายใจออกนะครับ เน้นการ control เป็นหลักครับผ่อนหายใจเข้าวาด เฉียงลงมาครับหายใจออกครับผมให้ตัวของเคเบิลเนี่ยตัดผ่านตัวของคุณไปนะครับแล้วอยู่ในมุมที่เอียง 45 องศานะครับ ปุ๊บผ่อนหายใจเข้าวาด หายใจออก ผ่อนหายใจเข้านะครับแล้ววาด ปึ้มหายใจออกนะครับจำนวนครั้งที่ใช้ครับคือ 12-15 ครั้งครับกติกาสำคัญคืออะไรรู้ไหมครับคือการที่เรานะครับผมเวลาวาดใช่ไหมครับให้คุณทำท่อนแขนเป็นเส้นตรงนะครับอย่าแขนตึงเป๊ะนะครับคืองอศอกไว้เล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตัวของไหล่ส่วนหลังเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำครบจำนวนครั้งแล้วก็คือเปลี่ยนฝั่งนะครับอย่างที่ผมทำตอนนี้นะครับผมสมมติผมทำ15 ครั้งแล้วหมดแรงแล้วใช่ไหมผมเปลี่ยนฝั่งเลยครับผ่อนหายใจเข้าแล้ววาดลงมาปุ๊บหายใจออกนะครับเน้นการ control ครับท่าใหม่ถ้าเกิดว่าคุณฝึกครับถ้าเกิดว่าทำเร็ว แน่นอนว่าคุณจะเสียประโยชน์นะครับดังนั้นคือถ้าเกิดว่าฝึกแล้วนะครับผมให้ทดลองเลือกกล้ามเนื้อให้เป็นก่อนนะครับผมเน้นการ control ไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฟอร์ม basic ที่ ทำได้ไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอว่าเฮ้ย มันง่ายไปและต้องการเพิ่มความ challenge เข้าไปครับให้คุณใช้ handle นะครับ ติดไว้กับตัวของอุปกรณ์ครับ เดิมทีเราจะกำนะครับลักษณะนี้ใช่ไหมแล้วก็วาดนะครับอันนี้จะเป็นฟอร์มที่ง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฟอร์มที่ยากขึ้นแล้วก็โฟกัสตัวของไหล่ส่วนหลังได้ดีมากขึ้นครับคือเราจะใช้ handle นะครับจับและจับเป็นลักษณะ neutral grip คือเดิมทีเนี่ยนะครับเรากำไว้อย่างนี้ใช่ไหมเราจะเปลี่ยนมาเป็นจับ handle นะครับและเราจะวาดมาด้านหลัง นะครับ มุมนี้จะเป็นมุมที่โฟกัสได้ง่ายกว่า แต่ว่าแรงต้านเยอะกว่าประมาณนึงครับผมคือยากกว่านั่นเองเนาะนะครับ เน้นการ control ไปแล้วครับวาดลงมา45องศานะครับผมอยู่ข้างเอวของเรานะครับวาดหายใจเข้านะครับผม ออกแรงหายใจออกเนาะผ่อนหายใจเข้าครับแล้ววาด ปึ้มหายใจออกลักษณะนี้ให้ดูอีกทีนึงอึ๊บ ปึ้มแบบนี้นะครับพอครบจำนวนครั้งแล้วใช่ไหมครับคือ 12-15 ครั้งแล้วก็กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง แบบนี้ จะเป็นแบบนี้ครับ พักระหว่างเซตอยู่ที่ 60-90 วินาทีครับแล้วก็กลับมาทำใหม่ 4-5 เซตนั่นเองครับผมเนี่ยก็จะเป็นอีกท่าทางหนึ่งที่คุณสามารถเอามาใช้เสริมในการฝึกกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่วนหลังของคุณได้นั่นเองครับผม